โอเคมาละ เนี่ยคือแบบผมเล่น Call of Duty Mobile นะผมก็ปรับมุมมองเป็นแบบเนี้ย บุคคลที่หนึ่ง นะ มันดูแบบเล่นง่ายดีอะสมมติถ้าผมปรับเองแบบเนี้ย มันจะดูงองแงงไปเลยอะ <laughs> เออ ผมไม่ชอบอะ ชอบแบบนี้มากกว่า อันนี้ก็รอนะ มา เนี่ยคือแบบผมชอบแมปนี้มากเลยอะแมปที่แบบคุกอะไรแบบเนี้ย เออ โอ้โห คนลงนี่อย่างเยอะ มาแน่นอนครับจังหวะนี้ มา หาปืนก่อนอันดับแรก โอ้โหจะโคบคือไม่เข้ากับปืนเลย เฮ้ย sniper เคเอาว่ะ ดีงาม เฮ้ย โอ้ผมใจเฮียแม่ง โอ้โห ผมเพิ่งฆ่าไปแค่คิวเดียวเองอะอะไรกันครับเนี่ย โอ้เพื่อนมันเก็บหมดเลยวะ โอเค ดีงามไอ้หนุ่ม โอ้ปืนนี้มันดูใหญ่เกินไปอะ
ผมไม่ชอบอะไรที่แบบมันใหญ่เกินไปอะมันดูไม่ดี เอออะไรใหญ่วะปืนเออปืน
เอานี่ดีกว่า อันนี้อะไรวะ เค เฮ้ย ปืนใหม่เหรอ ผมไม่ค่อยได้เข้าอ่ะ ปึ๊บ โอ้โห รูดกันกับ MP40 ใน Free Fire ฮะ อยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ หรือข้างในวะ อยู่ไหนวะเนี่ย แต่ว่ายิงใครไม่ค่อยได้อะคือไม่ได้เลยเนี่ยลองดิ อยู่ไหนวะ ข้างหลังอะ กดไม่ทันไอ้เหี้ย โอ้โห500นัดเกินจะโขบมีไหมเนี่ย โหจะโขบผมไม่มีอ่ะเล็กดอทก็ได้ตอนเนี้ย เอ้ยเนี่ย หายเอามาทำอะไรได้อ๋อ มันไม่คู่กันนะดิ โอเคได้เยอะ ขึ้นได้ปะไม่ได้ วงบีบแล้วว่า เจ้าผมไปอยู่กับเพื่อนเกมนี้คือจะไม่มันเลยนะฮะเพื่อนลาดหมด เมื่อกี้น่าจะมีตัวหนึ่งปะหรือข้างบนวะ คลิกไปเอง มา โอ้เพื่อนเก็บไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย โหมึงมาอยู่ตอนไหนเนี่ยเฮ้ย โหเพียบ เหมือนวาร์ปมา เหลือ8คน เอ้ย ไม่ใช่นี่ เหลือ26คนไอ้เหี้ยดูคิว ลงมาแล้ว เก็บไป1อยู่ไหนกันอีกวะ อีกตัวเดียวหรือเปล่า ตัวเดียวเนี่ย ยิงอะไรของมันอยู่อะข้างบนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่ใกล้ๆ โอเค ชนะ มันอยู่ข้างบน โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า <laughs> คลิปนี้อาจจะได้แบบแค่5นาที
I was in a mind, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mind, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached when I start to feel like.